อืม ก็จะเป็นบาร์นะคะ ว้าวบรรยากาศดีมาก โอ้โหบรรยากาศดีมาก อ่ะแล้วพี่โอไปไหนมา สวยมากที่พักสวยอ่ะ น่าถ่ายรูปมากเลย เดี๋ยวรอแดดร่มมาถ่ายรูปใหม่ อันนี้แบบน่ามันเล่นน้ำมากเลยตรงนี้วิวนี่สวยมาก พี่โอถ่ายนี่สักรูปหนึ่งไหม เดี๋ยวขากลับเดินมาถ่ายรูป
สำหรับลูกค้าที่พักเท่านั้น้
ออกตรงนี้นอนตรงนี้ได
สำหรับลูกค้าที่พักเท่านั้นตรงนี้
ก็เรามาเล่นน้ำตรงนี้
น้ำใสราวดุจกระจก
กระจกไหน นี่ก็เป็นที่พักกันที่นี่เฮ้ยหนูว่าบางเสร่ดู สวยกว่าตัวพัทยาอีกนะบรรยากาศเขาอะ ถึงน้ำมันจะแบบไม่ได้น่าเล่นแต่มันสวย ที่พักสวย เดี๋ยวดูเฮียโอสิ
นี่น้ำใสราวดูกระจกแก น้ำใสปิ๊งเลยอ่ะเห็นปลาเลยอ่ะ
พี่ก็เลย น้ำอ่ะไม่ได้สะอาดเลยนะ
ปลามา
น้ำไม่ได้สะอาดแต่เราเน้นบรรยากาศ
ดูปลาแบบว่าว่ายเต็มไปหมดเลย
ปลาขยะอะไร ไม่เราไม่เน้นน้ำเราเน้นบรรยากาศ
ดูปลาสีแดงอันนั้นสิ
นี่
ถ่ายรูปเหมือนเกาะห้างเลย
พี่โอ นี่แล้วอย่ามานั่งห้อยขาแถวนี้นะ ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดี
นั่งให้ไหมเลย
ก็ตอนเย็นไง อืม สวย บรรยากาศสวยจริง เมื่อกี้หนูไปถ่ายรูปในห้องน้ำสวยมากเลย ห้องน้ำก็เป็นรูปเรือ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะคะ สวยเนาะ อันนี้เราจะไปคาเฟ่นะคะ กำลังไปคาเฟ่กันต่อ อันนี้เอ่อเรามี ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาท แต่บัตรที่เขาให้มา อันนั้นคือมันแลกพวกเอ่อคาเฟ่พวกน้ำดื่มพวกกาแฟอะไรที่นี่นะคะ ก็เหมือนแบบซื้อไปในตัวอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาพักที่นี่เนาะ แต่คนที่มาพักที่นี่ก็คือคุณไม่ต้องเสียแล้ว สระน้ำสวยๆตรงนั้นก็คือนั่งเล่นกันได้ปกติ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป ตอนนี้เราเน้นแบบมาดู บรรยากาศ
เจอจะเกาะแล้ว
อ่าเจอสิ่งกับขอ อันนี้ข้อเกาะปัจจุบัน โอเค โอ้
แล้ว
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ อืม จะไปนั่งข้างนอกตรงนี้กัน
อะไรอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ละ โอเค จะไปเก็บภาพถ่ายรูปให้ดูบรรยากาศต่อนะคะ โอลี่ bye bye อ่ะ โอไม่ได้ยิน